ละครสั้นช่อง PJ ครับ ตอนเมื่อฉันเรียกช่างมาซ่อมกริ่งประตู เฮ้ย วันนี้เรียนเหนื่อยมากๆเลย ขอบคุณนะจ๊ะที่เดินมาส่ง ไม่เป็นไร บ้านเราอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้ว แต่เออ เมื่อตอนเช้าฉันก็มากดกริ่งหน้าบ้านเธอนะ กะว่าจะไปโรงเรียนตอนเช้าด้วยกันซะหน่อย อ้าวเหรอ ไม่เห็นได้ยินเลย ฉันก็นั่งรอเธอตั้งนาน สงสัยกริ่งที่บ้านฉันจะเสียแน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเรียกช่างมาซ่อม บายบายจ้า เฮ้อ กริ่งประตูเสีย เลยอดเดินไปโรงเรียนกับเพื่อนเลย เอเอ หาเบอร์ช่างก่อน นี่ไง พ่อเคยให้เบอร์ไว้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พอดีกริ่งประตูที่บ้านหนูเสีย ใช่ค่ะ บ้านหลังที่มีแมวสีดำ
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวรีบไปซ่อมให้เลย
ดีจัง นั่งรอพี่ช่างอยู่ในบ้านแล้วกัน
บ้านที่มีแมวสีดำหลังนี้แน่เลย หึ นานจังไม่เห็นมีใครออกมา กดกริ่งตั้งหลายครั้งแล้วนะ เอ หรือว่าไม่มีใครอยู่บ้านกันนะ แล้วเรียกเรามาซ่อม แต่ไม่มีใครอยู่เนี่ยนะ เสียเวลาชะมัด นี่เรายืนกดกริ่งมาเป็นสิบนาทีแล้ว ยังไม่มีใครออกมาเลยนะ แบบนี้ไม่ต้องรอดีกว่า อากาศก็ร้อน นัดไม่เป็นนัด ฮ่า กดกริ่งตั้งหลายรอบ ไม่มีใครออกมา เซ็ง
ดึกแล้ว ทำไมช่างยังไม่มาอีกนะ นัดไม่เป็นนัดเลย ช่างของพ่อเนี่ย ลองโทรถามดูดีกว่า ฮัลโหล ทำไมวันนี้พี่ช่างไม่มาซ่อมกริ่งประตูคะ
ไม่มาอะไร พี่มากดกริ่งประตูตั้งหลายรอบ ไม่มีใครออกมาเลย
เอ่อ พี่มากดกริ่งประตูเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ
อะไรกันคะเนี่ย หนูให้พี่มาซ่อมกริ่งเพราะมันไม่ดัง โอ๊ย ปวดหัวจริงเลย